กระโดดเข้ามาโอ้โหจิ้มแบบครึ่งหลอดเดี๋ยว Meteor ลงมาก่อน1เม็ดเป้ง stun หัวแล้วก็1ทีหัวฮิวจากตานีและสุดท้ายเป็น damage จากเราพร้อมรถ ACD โอ้เอ้าว้าว3ตัวเลยโอ ดวงมันดีอะไรขนาดนั้นวะนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง naklas ไรและวันนี้เราอยู่กับเกม RO Tactics นะครับผม ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะครับมากับ RO Tactics จริงๆเพราะว่านะครับตัวเกมเป็นรูปแบบของนะครับผม Strategy RPG วางแผนการรบกันเลยทีเดียวนะครับผมนะอาชีพหลักของเราก่อนเลยนะครับส่วนตัวผมเล่นเวทครับผมในอาชีพหลักของผมนี่เป็นไง naklas เป็น class mage ยังเป็นเด็กน้อยอยู่แต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนอาชีพได้นะครับปลดล็อกตาม quest มีการ evo ผจญภัยนี่เห็นไหมเราสามารถเปลี่ยนเป็นเสกก็ได้นะครับเปลี่ยนเป็น wizard ก็ได้หรือใครที่จะเล่น paladin knight อะไรก็มีนะครับแล้วแต่เลยเราจะได้ control unit ของเราเองมี skill แล้วก็มี skill ultimate ตอนนี้นะครับผมติดด่าน 1-10 อยู่นะครับผมและเทคนิคในการเล่นนี่เขาจะเข้ามาในนี้ได้นะทักษะผู้เล่นนะครับผมนี่เราสามารถเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนคลาสได้นี่เท่ปะ up level ของตัวละครได้นะครับแล้วก็มีการแพ้ธาตุกันระหว่างทางเพราะเราสามารถเอา monster มาเป็นทีมของเราได้เอามาช่วยในการต่อสู้เอามาใช้ skill ให้กับเรานะครับผมการปล่อย skill นะครับเมื่อกรอบเต็ม skill เนี่ยจะมีช่องแบบนี้เดี๋ยวเราพาไปดู gameplay อย่างแน่นอนแต่ที่อธิบายและการทำ Active Skill Combo หมายความว่าอะไรเมื่อเราใช้ combo ติดต่อกันภายใน4วินาทีมันจะมีหลอดเก็บเกจปั๊บแล้วเราใช้เรื่อยๆเนี่ย skill จะแรงที่สุดเพราะฉะนั้นใบสุดท้ายเก็บไว้เป็น damage ที่รุนแรงที่สุดเพราะว่าอะไร Attack และ M Attack จะเพิ่มขึ้นอีก 35% เป็น combo ที่ 5 combo ปิด Guild War ก็มีหรือเราจะไต่หอก็ได้นะครับผมนี่ Griffin Tower เขาวงกต dungeon นะครับแต่เราต้องผ่านด่านหลักก่อนซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมเป็นการผจญภัยด่าน 1-10 เจอกับบาโฟเป็นธาตุมืดนะจะแพ้แสงส่วนธาตุอื่นจะเจอกันปกติหมดเลยนะครับผมมีตานีเนี่ยเอาไว้ฮิวตัวผมแบบข้างหลังดีกว่านี่เอาแท้ง2ตัวเลย Let's go ครับผม boss fight ไป กระโดดเข้ามาโอ้โหจิ้มแบบครึ่งหลอดเดี๋ยว Meteor ลงมาก่อน1เม็ดเป้ง stun หัวแล้วก็1ทีหัวฮิวจากตานีและสุดท้ายเป็น damage จากเราพร้อมรถ ACD ลด speed ในการตีเฮ้ยหรือว่าไหววะรอบนี้เรามีตานี ไฟ burst ไปโอ้แตกไปแล้วครับผมแล้วรวบเข้ามาจังหวะนี้ ปาดโอ้ยหมุนหมุนหมุนเดียวฮิวฮิวฮิวดูเลือดจะหมดโอ้ฮิวไม่ทันเลยด้วยซ้ำดับดิ้น ลง Meteor อีก1รอบ98ติด mini stun พร้อมโจมตีรถ SPD 813 damage โคตรแบกถ้ารวบครับ โอ้รวบแล้วปั่นท่านี้ผมบอกเลยรวบแล้วปั่นนี้มีโอกาสแตกเยอะมากแต่ก็ยังมีลุ้นอยู่นะผมว่าเดี๋ยวเปิดกาชาสักครั้งหนึ่งนะครับผมกาชาฟรีที่แจกมานะแล้วก็อัพของสักนิดผมว่าไหวเอ้ยหรือว่าไหวเลยวะเฮ้ย บาโฟ ด่าน 1-10 ด่านตบเด็กน้อยให้ไปเปิดกาชาใครดองกาชา เรียบร้อยครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยดีกว่าโอ้โห ฮิวไป600แล้วรอบ2กดฮิวแล้วนะแต่ไม่ทันนะครับแล้วเห็นเมื่อกี้ว่าผมเรียง skill แบบกด1 2 3แล้ว skill ที่4ให้เป็นตัว damage หลักเราเป็นตัวปล่อยนะครับ damage ก็เลยทวีคูณมาโหดมากๆเลยแล้วเราไม่มีตัวชนะทางด้วยนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราออกไปอัพตัวละครกันก่อนดีกว่านะอันนี้ผมมีโอกาสได้มารับโค้ช beta นะโอ้โหได้ตั๋วกาชามา30ใบแล้วไม้แดงมาอีก20ใบอีก 3,000 แต้มนะครับไม่รู้เปิดได้กี่ครั้งแต่น่าจะได้หลายครั้งจัดๆนะครับตัวตู้นะครับในโคลสเนี่ยจะมี3ตู้นะครับอันนี้อัญเชิญครบ30 ครั้งการันตี SS นะครับผม SS นี่หมายความว่าอะไร SS นี่หมายถึง tier ม่วงนะครับหรือพวกบอสนะครับผมเดรกเห็นปะแองเจลิงนะครับพีโอนีนะ ประมาณเนี้ยเอ็ดก้ากามนะครับผมแต่กามเนี่ยจะแจกในกิจกรรมนะครับผมเขามีกิจกรรม7วันเราทำค่าสะสมนะครับ achievement สะสมเคลียร์ครบ70แต้มนะครับจะได้รับกาม60เศษเนาะอ่ะมาดูกันนะครับผมต่อมาไม้แดงเนี่ยจะเป็นพวกบอสนะครับผมเห็นปะ ไม้แดงนี่อัญเชิญกับไม้แดงเนี่ยมีบอสเดรกมูนไลท์เอ็ดก้าโชว์อยู่และตรงนี้จะเปิดกับแต้มหัวใจน่าจะจากการ ส่งให้เพื่อนมั้งนี่อัญเชิญพวกพ้องเติบโตไปด้วยกันนะครับ add เพื่อนกันแล้วก็ส่งแต้มหัวใจให้กับกันนะครับผมอ่ะไปเลยแบบทีเผลอมาดูเอฟเฟกต์กันครับผมหักกิ่งไม้เพื่ออัญเชิญดีว่ะมันมาในรูปแบบไม้ผี อันนู้นไม้บอสใช่ไหมอันนี้ไม้ผีหักไป ตัวดีหรือเปล่าโอ้แสงสีทองแบบนี้ บอลกัน เอ้ยโอดุกโอบารอนนะครับผม tier S เฮ้ยแบบนี้เอฟเฟกต์แยกแบบนี้กระจกแตกแบบนี้กระจกสีม่วงมีแสงแบบนี้ SS แน่นอนบาโฟเมต มาใน ID ผมก่อนเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากได้บาโฟเมตตัวนี้นะครับไปลงทะเบียนกันนะครับผมลิงก์ลงทะเบียนอยู่ข้างใต้เลยนะครับไปลงทะเบียนไว้ได้รับกันทุกคนแน่นอน tier S บาโฟอ่ะเชียเรา drop บาโฟเฉยแล้วก็โอ้โห โอ้โหตัวอื่นเอฟเฟกต์น้อยมาก ต้องกระจกแตกวอนเดอร์เลอร์โอ้โหมาหนึ่งตัวเฉยแม่ง drop บาโฟมาเฉยครับ ต้องบอกว่าเกมเลือกผมหรือเปล่าแบบนี้มายังเหลืออีก5โลครับผมปะอันเชิญ10ไม้เล็ก เอาละฮะอุ้ยแสงสีทองเหมือนเมื่อกี้เลยอย่าบอกแล้วว่ามาอีก S O Dark Illusion Drop Dark Illusion แปลกๆบอลกันแปลกแปลก แปลกแปลก แปลกแปลก แค่ไม้ธรรมดาแสดงว่าเมื่อกี้หลุดเลทนะครับผมไม่เป็นไรปะอัญเชิญอีก10 ครั้ง นี่อัญเชิญครบ30 ครั้งหักกิ่งกลางบนนะตรงนี้นะของดีนะพี่บอกเลยน้องจ๋าแสดงว่าตรงเนี้ยสีแดงไฟสีแดงไม่เกี่ยวละมันจะเกี่ยวตรงที่เศษกระจกจะแตก จากแบบฮอสองซ้ายขวาเว้ย แจ็คมึงมาทำไมเนี่ย Kobold Archer drop Bigfoot เอ้ยถามจริงเพื่อน โอ้โหเหงาเลยครับหมดแล้วเหลือ3ไม้ถ้ากดอัญเชิญอีกทีก็ได้นะครับแต่จะเป็นการอัญเชิญ10 ครั้งแบบใช้ point มาดูไม้บอสกันครับผม10 อันอัญเชิญอีก3 ครั้งการันตีได้ Monster SS โอ้แสดงว่ารอบนี้ออก SS แน่นอน Let's go ครับผม มา โอ้โหมีจุด3จุดไม้แดงโอ้ผมเพิ่งเข้าใจว่าไม้แดงนี่ก็คือหยดเลือดแล้วมันเป็นหยดเลือดของบอสเอาหยดที่ใหญ่ที่สุดไปดิ เอาหยดที่ใหญ่ที่สุดไปดิแล้วผมจะบอกว่าแต่ละตัวมีความสามารถมี passive มี active skill ที่แตกต่างกันแล้วมีท่าที่แตกต่างกันด้วยป่ะ บอลกันมาแล้วครับผม การันตี SS และ S ตัวนี้วิญญาณแรงเหลือเกิน กลูม Under Night มาแบบเอเลี่ยนเดี๋ยวไปดูกันหลังมันต้องขึ้นไฟด้วยไม่ใช่หรอ อ่ะบอลกัน2ตัวติด มาว่ะ1ครั้ง2ตัวเดี๋ยวถ้าเซิร์ฟเปิดไม่ได้แบบนี้นะจะตีมือแดกคูล่า SS ครับผม ถ้าเซิร์ฟเปิดมาแล้วโอ้ว้าวว้าว3ตัวเลยโอ ดวงมันดีอะไรขนาดนั้นวะนะโอ้โห Lord of Death นะครับผมหรือว่าม้าขาวที่ drop ice pick ไว้เจาะเกาะนั่นเองโอ้โหโคตรเท่มา3ตัวแคปภาพนี้ทำปกเลยได้ปะ โคตรเท่เดี๋ยวเราไปดูความสามารถเลยไหมเปิดให้หมดก่อนเลยดีกว่านี่เหลืออีก10ไม้เนี่ยไป ดวงเราเวอร์เกินว่ะแบบเนี้ยผมบอกเลยนะไม่ลงทะเบียนไม่ได้แล้วนะครับกดที่หยดเลือดอันที่ใหญ่ที่สุดเหมือนเดิมรอบนี้ออกตั้ง5ตัว เอ้ยมิโนทอรัส บอลกัน เอ้ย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 มิโนทอรัสเอ้ยเอ้ยเอ้ย อ้าวเอ้ยไม่ออกเผื่อไปแล้วตาที่แล้วนะครับผมจบตานี้มาแบบเกลี้ยงเกลา เกลี้ยงเกลาแบบเหงาเงา นะรับมา แต้มเพื่อนไม่มีโอเคโอเคงั้นเปิดตัวนี้แล้วกันนะครับเปิดจากแต้มโกเลยตัวนี้นะครับสะสมจากในเกมก็ได้กิจกรรมก็ดีนะครับผมอัญเชิญหักปลายไม้ตรงนี้เลยหน่อที่ใหญ่ที่สุดตึม เศษกระจกจะแตกหรือเปล่า กระจกแตกกระจกแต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 ก แตก แตกกูแตก เรียบร้อยครับ10 roll ถือว่าได้เยอะนะมา 5 ตัวเลยนะครับ skill ของเราก็อย่างที่รู้นะครับมี Meteor เนาะทะลวงตัวละครได้นะครับติดตั้งได้นะครับมาดูบาโฟเมชกันก่อนเลยดีกว่าบาโฟเมชเขาบอกว่าเข้าสู่สถานะรวมพลัง 4 วินะครับในช่วงเวลาดังกล่าว damage ที่ได้รับลดลง 50%ก็ถือว่าเป็น buff นะครับผมแล้วก็มีเลเวลด้วยนะที่แตกต่างกันออกไปอยู่กับการอัพเลเวลตัวละครโอเคเดี๋ยวผมยังไม่อัพก่อนมาดูม้าขาวกันครับ skill เขาบอกว่าเมื่อ HP ลดลงต่ำกว่านะครับหรือได้รับผล debuff นะครับจะสร้างโจมตีกายภาพ 35% ของ HP สูงสุดของตัวเองอ๋อเป็นเหมือนไอปิกเลยว่ะ สู้ boss fight ดีนะอ่ะตัวนี้นะน่าสนใจโอเคเดคูล่า Blood Blast พูดได้ง่ายก็คือทำ damage ใส่ศัตรูที่เลือดต่ำที่สุด 2 ตัวนะครับผมและฆ่าศัตรูได้ดูดเลือดมาเป็นของเราเองนะเก่งหรือเปล่าเหรอผมว่า ม้าขาวนี่แม่งดูเท่ดีว่ะเอาม้าขาวมาก่อน ทะลวง ตึม มาโหเพิ่มมาโคตรเยอะ skill ที่ 2 ของม้าขาวก็คือเป็น skill การฟื้นฟู damage เนาะแล้วเดี๋ยวเราอัพให้บาโฟด้วยนี่ทะลวงขึ้นมาเป็น2เลเวล11ละอัพทะลวงให้กับบาโฟด้วย ไปปึ้ม success ครับผมขอกลับไปตบไอ้บาโฟตัวน้อยๆนั่นอีกหนึ่งที เปลี่ยนใหม่เอาบาโฟลงโอ้โหโคตรเท่แนวหน้าของเราม้าขาวเล่นได้5ตัวม้าขาวนี่ตามด้วยเดคูล่าดูดเลือดแต่จริงๆเดคูล่าไม่น่าจะมีผลใน fight นี้เพราะว่ามันจะดูดเลือดตัวที่เลือดต่ำนะครับซึ่งมันมีตัวเดียวปะ let's go มารอบนี้ฟันดูดใจเย็นน้องบึ้ม ultimate ไปก่อน1ทีลด attack speed พร้อมฮิวแล้วก็เดคูล่าเจาะเข้าไปม้าขาวอย่าพึ่งบาโฟซ้ำไปอีกหนึ่งทีโป๊ะม้าขาวเลือดลดเท่าไหร่เจาะเข้าไปอีกหนึ่งดอก โคตรเดือดเรียกได้ว่าลุมลุมแล้วมีโล่สีขาวคุ้มกันด้วยเรียกว่ารอบนี้ลุมลุมครับผมลุมขย่ำขย่ำแตกครับพี่น้อง เป็นยังไงบอกเลยว่าตบนิ่มๆนี่ฟื้นฟูผมว่า ไอตานีเนี่ยโคตรดีเลยครับฟื้นฟู damage โคตรโหดเดคูล่าทำ damage ดีแต่ตัวเราเองนะครับผมก็ทำ damage โหดมากๆเช่นกันนะครับ drop หมวกโปลิงมา1แหวนมา1นะครับผมเดี๋ยวต้องเอาไปใส่ buff CC กันหน่อยละ ปลดล็อกประดับผมนะครับผมปลดล็อก skin หมวกโปลิง ในหมวกเนี่ยสามารถที่จะอัปเกรดได้เช่นกันนะครับผม นี่โคตรเท่อะเอาละครับผมก็ประมาณนี้นะครับปลดล็อกค่าผลงานฝึกฝนนะครับเราก็จะได้รับของรางวัลเยอะแยะเลยนะครับตรงนี้ก็อย่างที่เรารู้เอาไป up level ของตัวละครนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปอัพ CP ก่อนเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดหรือลงทะเบียนล่วงหน้านะครับลิงก์ข้างล่างเนี่ยผมได้วางไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้าไปลุยเข้าไปจัดกันได้นะครับสำหรับสาวกสายโอส่วนตัวผมชอบมากเซิร์ฟ open เมื่อไหร่เดี๋ยวเราเจอกันอย่างแน่นอนนะครับผมสัญญาแปะโป้งไว้ก่อนเลยอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราเช่นเคยนะครับขอตัวไปอัพ CP ก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์ สามารถรับชมได้ที่ Twitch TV/naklaslive ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่าย 1จนถึง 3 ทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน